ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเสียงใช่ไหม อันนี้ลองทบทวนหน่อยขอทบทวนหน่อยว่าเสียงมันเกิดขึ้นได้อย่างไรใครจำได้บ้าง เกิดจากการ สั่น
การสั่น
สะเทือนค่ะ
โอเคเยี่ยมมากเลยเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ พอเกิดการสั่นสะเทือนของวัตถุแล้วเนี่ยเสียงก็จะ กลายเป็นคลื่นเสียงนะคะลอยไปในอากาศนะคะผ่านมาจนมันเข้าอะไรของเราคะ ที่ทำให้เราได้ยิน
หูค่ะ
เข้าหูของเรานะคะจนทำให้เราเนี่ยได้ยินเสียงนั่นเองนะคะซึ่งเสียงเนี่ยมีแหล่งที่มาที่มันแตกต่างกันออกไป นะคะ เสียงที่เกิดขึ้นมันมาจากหลายแหล่งนะคะ แล้วก็เสียงที่มันอยู่รอบๆตัวเราเนี่ย นะมีที่มาที่ไปที่แตกต่างกันออกไป มีที่ไหนบ้างใครสามารถบอกครูได้บ้างว่าเสียงมันมาจากมันเกิดจากอะไร แหล่งที่มาที่ไหนบ้างคะ
ธรรมชาติ
อะไรนะ
ธรรมชาติค่ะ
โอเคเสียงที่เกิดจากธรรมชาติแล้วเสียงที่เกิดจากธรรมชาติเนี่ย มันคือเสียงอะไรบ้างที่เป็นเสียงที่เกิดมาจากธรรมชาตินักเรียนรู้ไหม
ลม
นกค่ะ
เสียงนกร้อง
ลมค่ะ น้ำตก
เสียงน้ำตกเยี่ยมมากเสียงอะไรอีก
ฝนตกค่ะ
เสียงฝนตกเยี่ยมมากค่ะ
ลม ค่ะ
เสียง
ฟ้าผ่า
ฟ้าผ่าใช่
ไก่ค่ะ
เสียงไก่ขัน
คลื่นทะเล
เสียงคลื่นทะเลโอเคแสดงว่าจำได้แล้วเสียงแบบที่สองมันคือเสียงที่
ทะเล เสียงฝนตกค่ะ มนุษย์สร้างขึ้นครับ
เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นโอ้โหเก่งมากเก่งมากเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นมีอะไรบ้างไหนบอกคุณครูซิ
รถค่ะ
โทรศัพท์ค่ะ
โทรศัพท์ อะไรนะ
รถค่ะ
รถเสียงรถ
เครื่องบินค่ะ
เสียงมอเตอร์ไซ
เสียงเครื่องบิน
ค์ค่ะ ทีวีครับ
อะไรนะลูก
ทีวีครับ
เสียงทีวีโอเค เครื่องบินเยี่ยมมากค่ะ
แล้วก็อะไรอีก
iPad ค่ะ
เสียง iPad เสียงที่มันเกิดจาก
กอง
เสียงกรองเสียงที่เกิดจากในร่างกายของเรามีอะไรที่ทำให้เกิดเสียงบ้าง
ตบมือผิวปาก
มือผิวปากโอเคจำได้ใช่ไหม นอกจาก เสียง
ค่ะ
เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นแล้วนะคะก็จะมีเสียงดนตรีนักเรียนรู้จักเสียงดนตรี เครื่องดนตรีอะไรที่นักเรียนรู้จักบ้างลองบอกครูได้ไหม
กีตาร์
กีตาร์
เปียโน
เปียโน
ค่ะ เปียโนค่ะ
โอเค เปียโน
โอลินด้วยค่ะ
กลอง กลองนะคะ
ไวโอลินค่ะ
โอ เคไวโอลินเยี่ยมมากเลยนะคะมีเครื่อง อะไรนะครับ
แซกโซโฟน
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 โอเค อ่ะ
กีตาร์ค่ะ
โอเคอ่ะแสดงว่านักเรียน พอเข้าใจ
ปีค่ะ
นะ พี่โอ้โหเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดทีนี้มาดูนะคะวันนี้นะคะเข้าเรื่องนะคะ
คุยค่ะ
ครุยโอเคแสดงว่ารู้จักกัน หลากหลายเลยทีนี้ มาเรื่องต่อไปนะคะเดี๋ยวไปดู PowerPoint นะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับ นะคะเสียงเช่นเดียวกัน นะซึ่งเสียงนะคะที่เราเรียนวันนี้ก็คือเรื่องสีสันของเสียงนั่นเองนะคะทีนี้เราไปดูว่า สีสันของเสียงเนี่ยเป็นยังไงนะคะสีสันของเสียงเนี่ยหมายถึงคุณลักษณะของเสียงที่เกิดจากแหล่งกำเนิดเสียงที่แตกต่างกันนะคะทำให้เกิดความรู้สึกที่แตกต่างกัน ออกไปด้วยนะคะ ครูถามว่า เสียงที่ดังที่สุดที่นักเรียนเคยได้ยินคือเสียงอะไร ใครตอบคุณครู เสียงอะไรนะ
ลำโพงครับ
ลำโพงมีอะไรอีก เขาเสียงดังมากๆเลย
ระเบิดครับ
โอ้เสียงระเบิดโอเค อ่ะที่เรียนตอบมาน่ะ
เสียงคุกค่ะ
ก็โอเคใช่แล้วนะคะมีเสียงประทัดเสียงพลุนักเรียนรู้จักประทัดไหมคะ
รู้จักค่ะ
เนี่ยเสียงดังจนทำให้เราตกใจเนี่ยเสียงประทัดเสียงพลุเสียงระเบิดนะคะที่นักเรียนพูดมาถูกต้องเลย ต่อไปเสียงที่เบาที่สุดที่นักเรียนเคยได้ยินคือเสียงอะไรพอรู้ไหม
นก
จิ้งหรีด
จิ้งหรีด เสียงกระซิบเสียงกระซิบเบาโอเคเสียงกระซิบนะคะ คำถามต่อไปครูถามว่า เสียงที่นักเรียนชอบที่สุดเลยที่นักเรียนเคยได้ยินคือเสียงอะไร
เสียงนก
เสียงนก เสียงอะไรที่นักเรียนชอบ
เพลงค่ะ
เสียงเพลงเยี่ยมมาก
เครื่องนอนค่ะ
เสียงเพลงเสียงหัวเราะเนี่ยจะเป็นทำให้เรามีความสุขใช่ไหมคะนักเรียนก็จะชอบนะคะ ต่อไปครูถามว่าแล้วเสียงที่นักเรียนไม่ชอบที่สุดเลยล่ะ คือเสียงอะไร เสียงอะไรที่นักเรียนไม่ชอบ
เสียงหมา
เสียง
เสียงพูค่ะ
สุนัขเห่า เสียง สุนัขเห่าเสียงร้องไห้นะคะ แบบนี้นะคะเนี่ยนี่คือตัวอย่างนะคะที่
ค่ะ
เสียง สีสันของเสียงเนี่ยนะคะจะมีด้วยกัน3แบบนะคะแบบที่1เลยจะมีเสียงสูงแล้วก็เสียงต่ำนะคะ แบบที่2ก็จะมีเสียงดังแล้วก็เสียงเบา แบบที่3เลยก็มีเสียงยาวแล้วก็เสียงสั้นทีนี้เราจะไปดูว่าสีสันของเสียงแต่ละแบบนั้นเป็นอย่างไรนะคะ ไปดูอันแรกก่อนเลยนะคะตัวอย่างเสียงสูงแล้วก็เสียงต่ำนะคะ เสียงสูงนักเรียนรู้จักไหมในนี้คือตัวอะไรคะ
มา
ม้า ลองฟังซิว่าเสียงสูงนะคะเวลา เปรียบเทียบได้กับเสียงของม้าร้องนะคะมันเป็นแบบลักษณะ
นี่มันเสียงหมาหรือมา หมาหรือมา
นักเรียนเคยได้ยินไหมเสียงม้าเวลาเสียงม้ามันร้องยังไงคะ เวลามันร้องมันจะร้องเวลาเราทำเสียงเลียนแบบม้าเราก็เหมือนจะต้องเงยหน้าขึ้นไปเล็กน้อยใช่ไหมทำให้เสียงมันสูงขึ้น ใช่ไหมเสียงจะต้องสูง ต่อไป มาดูเสียงต่ำบ้างเปรียบเทียบได้กับเสียงของสัตว์ชนิดใดไปฟังดูนะคะ
เออ กบ กบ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 
นี่เป็นเสียงของอะไรคะ เสียงกบร้องใช่ไหมกบมันร้องยังไงคะ
อบ
อบอบอบ เมื่อกี้ นักเรียนลองทำเสียงม้าแล้วก็เสียงกบดูสิเวลาเราออกเสียงเนี่ย มันสูงกับต่ำมันคนละเสียงกันเลยใช่ไหม ใช่ไหมคะเหมือนกันไหม ไม่เหมือนนะคะเสียงสูงนะคะไหนลองทำเสียงม้าสิลูกไหนลองทำเสียงม้าสิ แล้วเสียงกบล่ะเสียงกบเป็นยังไง เสียงกบมันก็ต้องกดปากลงเล็กน้อยใช่ไหมคะให้เสียงมันต่ำลงแบบอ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 บใช่ไหมคะ เสียงจะต่ำลงโทนเสียงต่ำลง ต่อไปเป็นแบบที่สองเสียงดังแล้วก็เสียงเบา ดูเสียงดังก่อน ว่าเสียงดังเนี่ยมันเปรียบเทียบกับเสียงอะไรได้บ้าง
เรียกครูค่ะ
ใช่แล้ว นะคะอันนี้ถ้าเราไปอยู่ในเหตุการณ์จริงเนี่ยมันจะดังกว่านี้ใช่ไหมคะนักเรียนเคย ไปเที่ยวงานนะคะต่างๆที่เขามีการจุดพลุเนี่ย บางคนได้ยินเสียงพลุนี่อาจจะร้องไห้ก็ได้นะเสียงดังตกใจ
ใจมากเลย
หนูเคยฟังค่ะ
ตกใจหมด
หนูเคยไปมาก่อนค่ะหนูเคยไปค่ะ
ผมไม่เคยไปครับ
ครูคะตอนเด็กๆหนูเคยอะ ตอนเด็กๆพ่อกับแม่หนูเคยพาไปค่ะ
ค่ะ
เขาให้ใจเลย
หนูเจอที่บ้าน
อันนี้ให้ดูความสวยงาม นะจุดพลุเนี่ยเวลาจุดเนี่ยมันมีความสวยงามใช่ไหมแต่ทีนี้ว่าเสียงมันจะดังเล็กน้อยนะคะมันจะดังไปหน่อยนะคะ
ใจด้วยค่ะ มีรูปหัวใจด้วย
ถ้าสมมติว่าไม่มีเสียงเพลงประกอบนะคะนักเรียนเสียงที่มันดังปุ้งมันจะดังกว่านี้ใช่ไหมแต่อันนี้มันมีเสียงซาวประกอบแล้วก็เลยเราก็สามารถฟังได้สบายๆนะคะ
คิดว่าดาว
เสียงดังก็คือเปรียบกับเสียงพลุ ต่อไปเสียงเบาไปฟังซิว่าเสียงเบาเนี่ยเปรียบกับ อะไร
เสียงพึ่ง
เสียงผึ้ง
เสียงของผึ้งผึ้งทำอะไรคะผึ้งกันมาทำอะไรเสียงของมันทำอะไร
กินน้ำ
น้ำหวานค่ะ
นี่มันกำลังกินน้ำหวานนะคะแต่ว่าเสียงเบาของมันเนี่ยเหมือนกับลักษณะของผึ้งเนี่ยกำลังบิน
ของหวาน
อยู่นะคะบินเสียงเหมือนผึ้งบินแบบ เวลาเสียงผึ้งบินก็เสียงแบบ นะ มันจะเบากว่าเสียงพลุ นะคะ ก็จะเสียงผึ้งแล้วอาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้เสียงแมลงต่างๆนะคะอาจจะเป็นแมลงวันนะคะ สร้างความรำคาญให้เราได้นะคะอันนี้จะเสียงเบา เสียงแมลงต่างๆต่อไป นะคะ ตัวอย่างเสียงยาว กับเสียงสั้นบ้างว่าเป็น อะไรไปดูตัวอย่างเสียงยาวนะ ว่าเปรียบเทียบได้กับเสียงของใคร
เสียงยาวเสียงยาว เสียงไก่ค่ะ
ใครทำอะไรคะลูก
ไก่ ค่ะ ตีเล่นเหรอ
ใช่ค่ะ
เสียงไก่มันทำอะไรคะเอกเอกเอกนี่คือเสียงไก่มันทำอะไรคะลูก
ไก่ ขันค่ะ
เขาเรียกว่าไก่ขัน นะคะเวลาไก่ขันมันจะลากเสียงยาวใช่ไหมเอกอีเอกเอก มันจะร้องยาว
ขอ
ขันยาว
ช้าแล้วจะร้องว่าเอกเอก
เอกอีเอกเอกนักเรียนคงเคยได้ยินนะคะช่วงเช้าๆนะคะ
ได้แล้วอ่ะ ได้แล้วอ่ะ
เรียกให้คนตื่น
หนูเคยได้ยินค่ะแต่หนูไม่มีค่ะ
ไม่เป็นไรลูกที่บ้านเราไม่มีไม่เป็นไรเราเคยได้ยิน
หนูก็เคย
ในลักษณะเสียงยาว ต่อไปเสียงสั้นมาดูว่ามันเปรียบเทียบได้กับ เสียงของอะไร เสียงของอะไรคะ
นก นกค่ะลูกของนก
ใช่นกเปล่า
ลูกไก่ค่ะลูกไก่
เสียงของลูกไก่อันนี้ไม่ใช่นกนะลูกอันนี้
ใช่ค่ะ
นี่คือเสียงของมันคืออะไรคะ
วิ่งน่ารัก
ลูก
ค่ะ
ไก่ลูกเจี๊ยบ เรียนเปรียบเทียบเสียงของ ไก่ขันกับเสียงของลูกไก่ แตกต่างกันไหมคะ
ต่างค่ะ
ต่างกันใช่ไหมพอเสียงของ ไก่ขันเนี่ยมันจะลากเสียงยาวเอกอีเอกเอกแต่เสียงของลูกไก่มัน
ส่วนลูกไก่มันจะเสียงสั้นค่ะ
สั้น เสียงสั้นจิ๊บจิ๊บสั้นๆนะคะ โอเค นี้ นะคะเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ของวันนี้ที่ครูบอกว่าให้นักเรียนเขียนวันที่ไว้นะคะก็คือครูจะให้นักเรียนจดบันทึกข้อความต่อไปนี้ลงในสมุดให้เรียบร้อย ก็คือข้อความตัวสีแดงนี้นะคะ เขียนเลยว่าสีสันของเสียง แล้วก็มาด้วยข้อหนึ่งเสียงสูงสีสันของเสียงก็จะมีเสียงสูงแล้วก็เสียงต่ำอันที่สองก็คือเสียงดังเสียงเบา อันที่สามก็คือเสียงยาวแล้วก็เสียงสั้น มีอยู่4บรรทัดที่จะให้นักเรียนเขียนลงไปในสมุด ทำได้ไหมคะ
ทำได้ ค่ะ
เดี๋ยวคุณครูจะถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งคลิปวิดีโอเนี่ย เอาไว้ให้นะคะในไลน์ ที่นักเรียนเข้ามาเรียนนะคะเพราะว่า ตอนนี้นักเรียนอาจจะเขียนไม่ทันนะคะ เดี๋ยวครูส่งข้อความเข้าไปให้ นะคะ เพราะว่าเดี๋ยว บันทึกวิดีโอเนี่ยอาจจะเวลามันจะบันทึกไม่พอนะคะ เดี๋ยวคุณครูถ่ายรูปอันเนี้ยแล้วนักเรียนเขียนตามเนี่ย4บรรทัดเนี้ยลงไปในสมุดของคุณครู นะคะ ได้ไหม
ผมแคปแล้วค่ะ
ได้ ค่ะ
หรือใครจะแคปก็ได้ลูกใครแคปได้ก็แคปแต่ได้เดี๋ยวไงเดี๋ยวครูย้ำส่งไปให้อีกทีหนึ่งเผื่อใครทำไม่ได้นะคะ
แต่หนุ่มใส่ไม่เป็นค่ะ
ใครไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวครูส่งไปให้นะคะในไลน์นะคะ แล้วเรียนเขียนข้อความนะคะ เนี่ยสี นี้นะคะสี่บรรทัดนี้นะคะ ลงไปในสมุดนะคะ เป็นการบันทึกว่าสีสันของเสียงมันมีอะไรบ้าง นะคะไหนลองทวนซิสีสันของเสียงมีอะไรบ้างเนี่ยจำได้ไหม หนึ่งมีเสียง
ทำได้ ค่ะ
หนึ่งมีเสียงอะไร เสียงสูงแล้วก็เสียง
เสียงสูง
ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
สูงแล้วก็เสียงต่ำนะคะแบบที่สองก็จะคือมีเสียงดังแล้วก็เสียง เบานะคะแบบที่สามก็จะมีเสียงยาวแล้วก็เสียงสั้น มีสามแบบด้วยกันนะคะ ในการ ในเรื่องของสีสันของเสียง
นี่
โอเค
หน่อย
ใครทำไม่ได้บ้างมีไหมเอ่ยใครคิดว่าตัวเองทำไม่ได้บ้างเขียนข้อความลงไปในสมุดอะ มีไหมคะ
หนูค่ะ
หนูไม่ได้เหรอเดี๋ยวคุณครูส่งเข้าไปหนูเขียนตามที่คุณครู ส่งไปให้เลยนะคะเขียนเหมือนคุณครูเลยนะคะสีสีนะคะ
ค่ะ ไม่ได้ ค่ะ
สีสันของเสียงมีทั้งหมด3แบบใช่ไหม ใครจำได้
ใช่ค่ะ
บ้างหนึ่งคือเสียงอะไร เสียงอะไรเสียงที่เป็นยังไง
เสียงสูงเสียงต่ำค่ะ
เสียงสูงเสียงต่ำเสียงสูงก็คือเสียงของอะไรคะเปรียบเทียบเป็นสัตว์ที่มันร้อง
มาค่ะ
ม้าเสีย
มา ค่ะ
งต่ำคือเสียงของอะไรคะ
อบ
กบโอเคเยี่ยมมากอ่ะแบบที่สอง
ค่ะ
เสียงเป็นยังไงคะ ที่พลุเสียงพลุเป็นเสียง
เสียงสั้นเสียงยาว เสียงดัง
พลุ
เสียงยาวค่ะ
เสียงดังพลุเสียงดังกับเสียงเบาเสียงดังกับเสียงเบาเสียงดังก็คือเปรียบเทียบกับเสียงพลุถ้าเสียงเบาก็ เปรียบเทียบกับอะไรคะ ผึ้งบินนะคะผึ้งบินมาอ้าวแบบที่สามคือเสียงอะไรเอ่ย
กระซิบ
เสียงเป็นอะไร
ระเบิดค่ะ
เสียงที่ไก่ขันคือเรียกว่าเสียงอะไร เสียงยาวกับเสียง
เสียงยาวค่ะ
สั้น
ยาวกับเสียงสั้นนะคะ
สั้นค่ะ
เสียงยาวก็เปรียบเทียบกับเป็นไก่ขันนะคะแต่เสียงสั้นก็คือเสียงของ อะไรเอ่ย
ลูกไก่ครับ
ลูกไก่อันนี้คือสีสันของเสียงครูเอา เปรียบเทียบสีสันของเสียงดนตรีเนี่ยเปรียบเทียบว่ามันมีนะคะสามแบบนะคะทั้งเสียงสูงเสียงต่ำเสียง ดังเสียงเบาแล้วก็เสียงยาวเสียงสั้นนะคะเอาเสียงของสัตว์นะคะในชีวิตประจำวันมาให้นักเรียนได้เรียนรู้เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นว่าลักษณะของเสียงเพลงนะคะต่อไปเนี่ยได้เข้าใจว่า
อะไรนะ เสียง
มันเป็นเสียง
ยกให้เคลียร์
สั้นเสียงยาวนะคะมันมีเสียงต่ำเสียงสูงเป็นแบบไหนนะคะ โอเคเนาะสำหรับวันนี้มีใครสงสัยถามอะไรไหมคะ
สงสัยค่ะหนูค่ะ
สงสัยว่าไงคะ
ทำไมมันน้อยจังเลยคะ
น้อยจังเลยคืออะไรคะ
คือที่เขียนนี่แหละค่ะ
ค่ะครูไม่อยากให้นักเรียนมีภาระงานเยอะค่ะครูก็เลยให้นักเรียนจดเท่านี้ค่ะเดี๋ยวนักเรียนจะได้ทำวิชาอื่นด้วยนะคะ ให้เข้าใจประมาณนี้นะคะ โอเคเนาะเดี๋ยวคุณครูส่งให้นะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้
ตอนตามเอกตาม
คุณครูลาไปก่อนนะคะ
ตอน
ขอบคุณครับคุณ
เอกตา
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณสวัสดีค่ะคุณครู
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดี
บ๊าย
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
บาย
ค่ะ